ตุ้มเนี่ยเลย
ใช่
ดอกตุ้ม
ยโสธร
มากันค่ะ
ไปเก็บเห็ดครับ
ไม่ชวนค่ะ
ชวนแล้วตะโกนเรียกแล้ว
มีไหมคำว่าชวนอ่ะ
โอเคจะไปบอกพวกนู้นนะผมไม่
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณโนลิงจ้า
นี่คุณหนูนาค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจเห็ดในอุทยานวนอุทยานของโรงเรียนของเรานะจ๊ะ
ไม่ใช่ แถวนี้เรียกป่า
เออป่า <laughs> ป่าสงวนโอเค
ไม่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้สงวน
เอาเหรอ
ไปหาเห็ดเพราะฝนตก
อ่ะ ไปหาเหตุการณ์ฝนตก
มา ที่มาของเห็ด
นู่นยายพลอยมาแล้วยายพลอยมาแล้ว
ไหน
มานี่
ไหนที่มาของเห็ด
นี่ นี่ใช่ไหม
ขวยเห็ด
นี่
ใช่มันแตก
พี่นี่มาดีค่ะ
ขวยเห็ด
นี่มาดู
มาดูขวยเห็ดสวัสดีค่ะ
นี่คือเห็ดค่ะ
โอ้เอาเปิด
จ้ะ นี่คอยดูนะ
ออก มันดอกจุมจุมเนี่ยเลย
ใช่
ดอกตุ้มเออนะมดไม่ใช่เห็ดจ้ะ
ไปต่อไป
<laughs> มดเจาะจ้ะไม่ใช่
โอ้ยใส่เกือบบักขาวผ้าเขานั่น
ไหน ไหน
เห็นแล้วนี่แหละคนมีบุญตื่นแต่เช้าวันพระกับบ่ฮู้
อืม อุ๊ยเห็ดเมา
วันพระค่ะพี่วันพระค่ะจะไปวัดค่ะ
เห็ดเมานะมุกกี้
แม่
อืม
ไปวัดจะไหน บ่ฮู้ฮอดวันพระ
เห็ดเมาเห็ดเมาเนาะ
บรรยากาศสิเห็ดออกอีหลีบ่
ออกดีด้วย
เหรอเห็ดอะไร
เห็ดเมาอันนั้น
เห็ดเมาไอ้นั่น
อืม
เห็ดเมาไอ้นั่น
เนาะ
ปกติแล้วป่านี้จะเป็นเห็ดปวกเนาะ
อืมจริงนะ
นี่จะพามาดูบั้งไฟยโสธรเนี่ย แต่เจ้าของเขาไปอยู่เอ้า พี่ลิงขอเลขทำไม
ฮะ ไอ้เมดลายเรียกกับเลข
โอ้กิ่งไม้นี่นี่
เดี๋ยว
พี่จริงสิพาเด็กน้อยมาหักก็ได้เด้เราไว้เห็นปืน
บางเที่ยเห็ดหนาม่อมหนาแม่มกับหนาซิมีอยู่เด่นเนาะ
มีเด็ก เด็ก
งู
ไปอีหลีแท้บอ
ตกใจหมดเดี๋ยวเหยียบกิ่งไม้
ไม่ไปหรอก
เหยียบกิ่งไม้
ลง
แล้วมันไอ้นี่น่ะมันเหมือนอนาคอนดา
เมื่อก่อนนะ ยายพลอยมาแล้ว
มา
พูน มาปึบกับสิป้าหาเก็บเห็ดด้วยแหละ อุ้ย
บ่เฮ็ดเวียกหยังเลยติจะเก็บเห็ดเลยติ
รองเท้าพี่ไม่เหมาะแล้ว
มีสิก็พี่ได้เห็ดโคนน่ะมันออกเป็น
นะ อันนี้บอกเรื่องอวด
ใช่นี่
จริงมาสิ
นี่คู่เท่าไหร่นี่
เซลล์20%
ป้าทิวคู่ละ18,000 20% 20% โอ้โห
เหลือ4,000
พี่ว่าคงไม่มีแล้วเลย
เบิ่งเกิดพอก่อนสิรินี่เกือบเดินป่า
คู่ละ4,000โอ้ my god
เกิดงามสำหรับคือว่า
อุ้ยได้กินเห็ด
ที่เกือบเพื่อนี่
ตะไคร้ ยายพลอยได้กินเห็ดเขาไข่
ไหน
ได้กิน
เดี๋ยวพลอยมานี่แม่มาติดไหม
ได้กินไหม
เสียงเจ้าดังก็ไม่หอยอีก
ยายพลอยได้กินเห็ดเขาไข่
โอ้ยขมาดคอมาเลยยายพลอยสวัสดีค่ะ
เอาแล้วคือบ่ฮู้เห็นไง
โอ้ยแล้วขมาดคอมาเลยเด้อ
ยายสวัสดีค่ะ
เห็ดใครแล้วเห็ดใครล่ะ เห็ดใคร ก็บอกว่าเห็ดใคร
บ้านอันนี่แม่นี่แม่ยายขับรถผ่านมาแม่ก็เลยเป็นตาเลย
วันดี ได้ เอา เมื่อวานแถวบ้านน้อยบ้านฉันน่ะเขาได้คนละตะกร้าสองตะกร้าเลยได้ยาย
แม่ก็เจ้ากำลัง
ก็คือเห็ดเขา
ทาง
แล้วทำไมไม่ขอเขาถ่ายรูป
อังคารเห็ด
อุ้ย
ก็คือมันออกทั้งปี
ทางคนต่าง
ใช่พลอยสวยจัง
ขอให้ฝนตก
สวยไหม
สวย
มันอยู่กับไม้แฝน
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> มันมีสีไง
ไหน โอ้ยเจอเห็ดแล้ว
ใช่เออวันนี้เราสัตว์จัดสิงเถอะเนาะ
เทียมาถ่ายเห็ด
ตัวตั้งตัวตี
เจอเห็ดแล้ว
นี่แหละตัวตั้งตัวตีนี้ก่อนมู
เออนี่ตัวตั้งตัวตี
เจอเห็ดแล้วแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
ไหน
ก็มันตัวตั้งตัวตีนี่แหละ
ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยเขาสิตายกับพวกเฮ็ดเบียเนาะ
<laughs> เอ้าเห็ดกินไม่ได้บ่เอื้อย
เยอะตายเลยชัดอย่างไง
ว่าไม่เขาสิตายกับโมโหเห็ดเดียเนาะ อุ้ย
ไอ้ยักแปลกว่ะเนาะทำไมป่านี้ปีนี้มันไม่ออก
กิ้งกือ
นี่ออกเห็ดอะไรสักอย่าง
ไม่มันต้องรอให้ฝนตกเอ้
มันจะ
ไม่ต้อง
ยแดดออก
ตกซ้ำใด
ไม่บางทีมันก็มีเห็ดอื่นด้วยแต่เนี้ยไม่มีเห็ดอะไรเลยยาย
เออมันแปลกอ่ะทุกเทียมันจะออกแล้วไง
เนาะ
เอา
จริงๆเราก็ไม่ได้ฉีดยา
สรุป
สรุปปีนี้ป่านี้ไม่ออก
สรุป สรุปวัน
ผลประกอบการวันนี้คือ
แห้ว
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 ไป
ไปต่อ
ผัดกะเพราเยอะมาก
มันก็บอกอย่างเนี้ยแล้วพอเขาเป็นผลประกอบการ
เยอะมาก
โอ๊ย
นี้
ผัดกะเพราเยอะมาก
มัน รถ
ไม่ใช่รถผอเด็ ไม่ใช่รถผอ
รถผู้ปกครองไหมคะ อ๋อรถตำรวจรถตำรวจ
ที่ออกให้เขาหน่อยวะ
อุ้ยตำรวจตำรวจรถจับมาแล้ว
เอานะต้อนรับคน